โอไฮโย ฮิว เช้ามาก็จะตื่นไปนี่อย่างเงี้ยครับทำงานทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์นะครับหยุดเสาร์อาทิตย์ นะครับชีวิตเด็กโรงงานคนหนึ่งนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกนะครับนี่ตอนนี้ ทางไปที่ทำงาน นะครับก็ห่างจากที่ทำงานประมาณ 7-8 โลนะครับ นี่แหละ ขับไปคนเดียว นะครับในรถก็อยู่คนเดียวขับไปคนเดียว เงาๆก็เลยมา อัดคลิปเล่นแค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับนี่ เขาก็พากันไปส่งลูกส่งเต้าไป เรียนด้วย ไอเราก็มีแม่บ้านไปส่งแล้วเรียบร้อยลูก2 คน เราก็เลยชิลตื่นมาก็แค่อาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง แค่นั้นเอง สามแยก โค้งด้วยอันตราย โอ้แดด นี่แค่ช่วง 7:13 เองนะเนี่ยแดด ขนาดนี้แล้ว แต่ก็ดูภาพรวมก็บรรยากาศดีนะครับระหว่างเดินทางรถไม่ติดนะเพราะว่า อยู่ออกทางซอยหลังบ้านนะครับ ซอยของหมู่บ้าน ก็ดีๆสบายๆ ต้องไปถึงโรงงานก่อน 8 โมง นะครับเพื่อที่ว่าจะ ให้ทันรูดบัตรนะครับ เราเข้าทำงานก็ต้องรูดบัตรนะครับไม่เหมือน อาชีพอิสระของใครหลายๆคนนะของผมนี่ ต้องตรงเวลา เข้าต้องตรงเวลาแต่ว่าออกเนี่ย ไม่เป็นไรออกจะออกต้อง หลัง 5:30 นะแต่ว่า กี่โมงก็ได้จะทุ่ม 2 ทุ่มก็ได้ไม่ได้อะไรหรอกไม่ได้ตังค์หรอกแต่ก็อยู่บางทีถ้างานมีปัญหา นี่ไปแล้ว รถไม่ติดครับสบายสบาย ครับ นี่เมื่อกี้รถเยอะนะครับออกถนนใหญ่จะผ่าเข้าถนนใหญ่ก็เลย ต้อง ปิดกล้องก่อนเพราะว่ากลัวอันตรายนะครับกลัว ไม่มีสมาธิในการขับนะครับก็เลยปิดกล้องไปก่อนเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ผ่านมาอีกเข้าซอยอีกแล้วนะครับ ก็เลยเปิดกล้องนะครับดู รถไม่ค่อยเยอะนะครับ เลยเปิดกล้อง นี่มุดใต้อุโมงค์ด้วยมุดใต้อุโมงค์ อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์ทางมอเตอร์เวย์นะครับผ่านใต้มอเตอร์เวย์ นะครับนะ โอ้โห นี่ ทางไปทำที่ทำงานนี่ก็ ซอยเล็กซอยน้อย <laughs> นะครับ หลักๆก็คือหนีรถติดถนนใหญ่แหละ นะครับมันก็สบายๆมันไม่ได้เครียดไงแล้วก็ ไปทำงานมันก็จะปลอดโปร่งโล่งนะครับไม่ต้องมาเครียด นะครับถึงที่ทำงานแล้วยังเครียดเรื่องของไอ้รถติดที่ผ่านมาอีกอย่างเงี้ยไม่โอเค นะครับ ซอกซอยเยอะนะครับแล้วแต่ใครจะไปทางไหน <laughs> ตรงนี้เป็นห้าแยก ห้าแยกก็จะ รถเยอะนิดนึงนะครับ ต้องห้าแยกวัดใจ นะครับ ถอยทีถอยอาศัยกันนะครับตรงนี้ไม่มีไฟแดง โอเค ดูแล้วมันก็ไม่ได้สนุกหรอกแต่ว่าอยาก ถ่ายคลิปให้ดู นี่มีต่างชาติด้วย อ๋อคุณลุงทำอะไร หาเก็บขวดอ๋อโอเค อาชีพอิสระครับไม่เป็นไร นะครับทำไปเลยหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงตัวเอง นะครับไม่ต้องไปแบมือขอใคร อย่างเงี้ยผมยินดีด้วยแล้วก็สรรเสริญนะครับ คนกลุ่มพวกนี้ ครับดีกว่าไป แบมือขอทานขอคนนะครับ ไม่คิดจะทำอะไรเลยอย่างเงี้ยบางทีรายได้เยอะด้วยนะไอ้กลุ่มคนพวกเนี้ย นะเยอะกว่าเราอีกเงี้ย เช้ามาแบขอ เย็นมากินหรู แต่กับลุงเมื่อกี้เนี่ยแกก็ หาขวดหาอะไรแกที่จะเอาไปขายได้นะแกก็ทำของแก นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะเนาะ แต่ละคนก็ เลือกไม่ได้หรอกก็ทำยังไงให้ตัวเองอยู่รอดให้ตัวเอง มีกินมีใช้นั่นแหละก็ทำไป เราด้วย <laughs> ไม่มีอะไรเราด้วย ก็หากินหาใช้เลี้ยงลูก เลี้ยงเต้าไป เหมือนกันนะครับ นี่ โอ้เส้นทางนี้ โอ้แต่แดดดีนะวันนี้นะ แดดเช้าดี วันนี้วันศุกร์แล้วครับวันศุกร์ พรุ่งนี้ก็หยุดอีกนะครับเพิ่งเปิดงานเมื่อวานนะวันที่4เมื่อวาน ครับเปิดมาหลังปีใหม่ พรุ่งนี้หยุดอีกก็ต้องวางแผนต่อว่าจะทำอะไรต่อของเสาร์อาทิตย์ ครับ หลักๆก็น่าจะ ไปดูเขา ความคืบหน้าของบ้านนะครับดูเขาก่อสร้างบ้าน ว่าไปถึงไหนแล้วนะครับของพอดีผม สร้างบ้านด้วยนะครับสร้างบ้านใครสนใจ สอบถามได้นะเป็นพูลวิลล่า นะครับ พูลวิลล่า ก็ทำไปนะครับช่วงวันหยุด แต่ไม่ได้ทำเองหรอกจ้างเขา <laughs> นี่คันนี้ก็จะ ไปทางนี้แล้วนะ นี่มีเซเว่นด้วยสามแยก เนี่ยผมชอบวิ่งอย่างเงี้ยวิ่งไปอย่างเงี้ยมันสบายใจดี นะครับมันอาจจะมีติดบ้างก็ไม่เป็นไรมันไม่แต่รถมันไม่เยอะเท่าไหร่ นะ นี่ เส้นทางก็ตอนนี้ก็เริ่มก่อสร้างกันเยอะนะก่อสร้าง คนสร้างบ้านขายก็เยอะเดี๋ยวนี้นะครับออกจากงานประจำมาสร้างบ้านขายหรือเหมือนผมเนี่ยก็คือทำงานประจำด้วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็มา สร้างบ้านขายนะครับ ทำพูลวิลล่าตอนนี้กำลังทำพูลวิลล่า หลังแรกอยู่นะครับหลังแรกอยู่ก็ไปได้ดีอยู่นะ ไปได้ดีอยู่ทำได้ดีอยู่ นะครับ ก็ได้ดูตรวจงานเกือบทุกวันแหละตอนเย็นหลังเลิกเรียนเลิกงาน <laughs> หลังเลิกเรียน บ้าแล้วหน้าขนาดนี้จะไปเรียนอีกเหรอ ก็ขับไปอย่างนี้แหละ นี่ตรงนี้ก็กำลังสร้างนะครับ ส่วนนี้ก็กำลังสร้าง บ้านเยอะตอนนี้ นะ โน้นดูข้างหน้าหน่อยข้างหน้าเขาก็จะ กำลังขึ้นอีกแล้วครับ คนซื้อก็ หาดูเอานะบ้านสวยๆก็เยอะนะครับ นี่ก็ขึ้นใหม่ ตอนนี้หอพักก็ดูเหมือนจะซบเซานะครับเพราะว่า บ้านสร้างเยอะทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์อะไรพวกนี้ นะครับบ้านเดี่ยวราคา ล้านต้นๆประมาณอย่างนี้ เช่าอยู่ก็ผ่อนเดือนละ 5-6 พัน 4,000 อย่างเงี้ยครับก็มี นะครับก็ทำให้คนไป สนใจซื้อบ้านซื้ออะไรกันเยอะนะครับแต่ช่วงนี้ก็ดูเรื่องของเศรษฐกิจกันด้วยนะ ครับ ดูความมั่นคงของกำลังทรัพย์กำลังเงินเราด้วย นะครับก่อนตัดสินใจซื้อนะ แต่ถ้าเป็นผมนะ เอาตามจริงนะ ถ้าเป็นผมนี่ ผมอยากจะไม่มีภาระเรื่องพวกนี้เลยอยากจริงๆถ้าเช่าได้อยากจะเช่านะ แล้วก็ขายบ้านเลย นะครับมันจะได้ไม่ต้องเป็นภาระนะครับมันก็จะมี ลดรายจ่ายไปได้แล้วก็จะมีรายได้เพิ่มอย่างนี้ครับ น่าจะดีกว่านะยุคนี้สมัยนี้ จริงๆนะคิดอย่างนี้จริงๆนะ ไม่อยากเป็นหนี้อ่ะ พอเป็นหนี้ปุ๊บมันเป็นภาระ บางครั้งมันก็ ทุกข์บ้างนะครับบางครั้งมันก็ทุกข์ นะครับเพราะว่าไอ้ทรัพย์สินที่เราซื้อมาเนี่ยมันยังไม่ได้เป็นทรัพย์สินไงมันยังเป็น หนี้สินอยู่อ่ะ มันยังเป็นหนี้สินอยู่เพราะฉะนั้นหนี้สินเนี่ยมันก็ต้อง จ่ายเขาถูกไหมมันก็ต้องจ่ายเขา ถ้าไม่จ่ายเดือนไหนก็จะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเครดิตอะไรเราได้นะในอนาคตเราก็จะทำธุรกรรมอะไรต่างๆก็ทำยาก จริงๆอ่ะอยากจะปลดหนี้ ด้วยซ้ำไปแต่มันไม่มีเงินนะดิ อยากจะปลดอยู่แต่มันก็ไม่มีมันก็ต้องผ่อนอยู่ตอนนี้ เป็นราชาเงินผ่อนเหมือนกันแหละ เดี๋ยวดูรถแป๊บนึง ฟึบโอเค เป็นราชาเงินผ่อน ถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากจะขาย แล้วไปเช่าอยู่กันดีกว่าทั้งครอบครัวเช่าอยู่ น่าจะดีเนาะ ทำอะไรก็ตัดสินใจได้ง่ายไม่ถึงว่า อยากจะออกจากงานหรือว่าอยากจะ เปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้คิดไม่ต้องยาก เพราะว่าเราไม่มีหนี้สินแล้วไงอย่างเงี้ยครับ เราไม่มีหนี้สินแล้วมันก็จะง่ายคิดอะไรมันก็จะง่าย มันก็ไม่เครียดด้วยไม่ทุกข์ด้วย นะครับ ถ้าเป็นยุคนี้นะ ผมว่า หาเช่าอยู่ดีกว่า นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ ใกล้ถึงโรงงานแล้วนะครับอีกประมาณสัก กิโลกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับ คนมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะมอเตอร์ไซค์ นะครับ เขาก็สะดวกดีนะเขา ไปได้เร็วแล้วปุ๊ดปั๊ดปุ๊ดปั๊ดเลย กลุ่มมอเตอร์ไซค์ เนี่ยอย่างเงี้ย5 วันอ่ะของผมอ่ะเป็นอย่างเงี้ยแหละ ชีวิต งานโรงงานเป็นอย่างเงี้ยแหละ นะครับ เขาบอกว่าท้อได้นะแต่อย่าถอย เพราะว่าเรายังมีภาระ <laughs> เรายังมีภาระ พลาลาละอยู่ ท้อได้นะแต่อย่าถอยนะครับทุกคน ต้องสู้นะต้องสู้ นะครับ แล้วก็พยายามทำอาชีพ ทำอาชีพเสริมอ่ะ ให้ได้มาก กับงานประจำนะให้ได้มาก กว่าหนึ่งอ่ะง่ายๆจะ2 หรือ 3ไปก็ว่าไปแล้วแต่ถ้าใครมีกำลังมีแรง ก็ทำไปนะครับเดี๋ยวนี้ออนไลน์ก็ทำได้เยอะแยะนะไม่ต้องไป ขายเองดูเองอะไรอย่างนี้ครับอาจจะเป็น AI ช่วยขาย อะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันมีหมดเลย นะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำหลายงานก็ได้แต่ว่าอย่าลืมงานหลักเรานะช่วงเวลางานทำงานช่วงเวลา งานเนี่ยก็ต้องเต็มที่นะครับเต็มที่กับมันเต็มที่ให้กับบริษัทนะ ไอชุดเสริมนี่ก็ดูช่วงเวลา ที่เราวันหยุดหรือไม่ก็ ช่วงเย็นช่วงเลิกงาน นะครับ อย่าไปเอางานเสริมมาเป็นงานหลักล่ะ นะครับเดี๋ยวเขาจะจ้างออกเขาจะเลิกจ้างเพราะว่า สามารถเลิกจ้างได้นะเพราะว่า ผิดกฎระเบียบเนี่ยเขาก็สามารถเลิกจ้างเราได้ ระวังดีๆนะ ใครที่ ทำงานเสริมนะครับแล้วก็ไป เบียดกับงานประจำอย่างเงี้ยครับ อาจจะมี ผล <laughs> ผลของชีวิตได้ วันนี้ก็คุยกันไปแบบสัพเพเหระเนาะไปเรื่อยเปื่อยนะ ระหว่างเดินทางไปทำงาน ผมก็ไปของผมไปเรื่อยๆนี่แหละ เช้าก็เร่งรีบไปทำงานกันรูดบัตร ให้มันทัน ตอนเย็นก็หลังเลิกงานก็ไปดู อัปเดตบ้านนะครับบ้านที่ก่อสร้างอยู่ นะครับอย่างเงี้ยทุกวัน นะครับใส่ใจมัน นะครับอะไรที่มันผิดพลาดมันก็จะได้ผิดพลาดแล้วก็แก้ไขได้ทัน แต่ถ้าเรานานๆไปดูนะ มันผิดพลาดเราก็ไม่รู้แล้วหรือว่าก็แก้ไขได้ช้า พอแก้ไขได้ช้าปุ๊บมันก็จะ ทำให้อาจจะลามปามลามเวลาไปเวลาอาจจะเสียเพิ่มไปอย่างเงี้ยครับทำให้ล่าช้าไปอีกอย่างเงี้ยครับ ต้องคอยตรวจสอบนะ ช่างเขาทำบางทีเขาก็ทำตามใจเขาในบางครั้งนะ บางอย่างเราไม่เห็นอย่างเงี้ยเขาก็แอบทำแอบอะไรเราก็ไม่รู้เนาะอย่างเงี้ยเพราะนั้นต้อง พยายามไปดูบ่อยๆนะครับถ้าใครกำลังก่อสร้างอยู่ทำบ้านอยู่ทำอะไรอยู่ ต้องตรวจสอบเข้าไปดูบ่อยๆ ครับ ผสมปูนเป็นยังไงนะครับ ล่าสุดนี่ก็ มีปัญหานิดหน่อยนะเรื่องของการผสมปูน <laughs> แต่ก็ไปเห็นได้ทัน นะครับแล้วก็ให้สั่งรื้อแล้วก็แก้ใหม่หมดเลย นะครับ ไม่มีความรู้หรอกนะครับแต่ก็ดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะ ดูสภาพแล้วมันไม่ใช่ก็เลยเปิด Google ดู แล้วก็คุยกับทางช่างเขาคุยกับผู้รับเหมา ก็จบนะครับแก้ไขให้ ไม่มีปัญหา นะครับเพราะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ย ที่ผมสร้างเนี่ยผมก็ ตรวจสอบตลอดนะครับไปดูตลอดเสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาช่วงเลิกงาน นะครับไปดู ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้ งานของเราเราก็ต้องรักนะครับพอรักมันก็ต้องใส่ใจ แค่นั้นเอง ครับหรือว่า เราจะส่งต่อให้ใครขายให้ใคร เขาก็ต้องได้สิ่งที่ดีกลับไปไม่ใช่ว่า ส่งไปทั้งแบบที่แบบยังมีปัญหาอยู่หรืออะไรอยู่เนี่ยไม่เอาไม่ทำ ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้นะ แสดงถึงความไม่ซื่อสัตย์นะครับ ต่อตนเองแล้วก็ลูกค้าด้วย นะครับก็เลยต้องหมั่นดูหมั่นว่าช่างเขา นะครับ ไม่ถูกก็คือไม่ถูกอะตรงๆผมตรงๆนะครับ ไม่ดีก็ไม่ดีแก้ก็คือต้องแก้ นี่บ่นไปนะระหว่าง รถติดไฟแดง <laughs> บ่นไประหว่างรถติดไฟแดงนู้นไฟแดงเห็นไหมครับ นี่จะเลี้ยวขวาแล้วแล้วก็เดี๋ยวถึงโรงงานแล้ว เดี๋ยวผมขอพักแป๊บหนึ่งนะพักกล้องแป๊บหนึ่ง โอเคไปแล้วไปกันต่อ นี่เราก็เลี้ยวขวา ซึบซึบซึบ โอ้ยแดด แดดส่องหน้า เราจะทันไฟเขียวไหมเนี่ย ไฟเขียว ไฟเขียว นี่ครับเดี๋ยวก็จะถึงโรงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวถึงโรงงานเดี๋ยวเราจะสวัสดีรปภ.เขาหน่อยนะ ผมทำทุกวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นทำทุกวันสวัสดีรปภ.นะครับสวัสดีกันทักทายกัน นะครับ ทุกวัน นี่เดี๋ยวเราเลี้ยว เข้านี้ละ นี่เราพอยืนอยู่ ทักทายทักทาย สวัสดีครับ นี่ถึงแล้วโรงงาน ถึงแล้ว เดี๋ยวผมขอปิดกล้องแป๊บนึงนะครับถอยรถก่อน นี่จอดรถเสร็จเรียบร้อยนะครับ จอดรถเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยโรงงาน จอดรถ นะครับโรงงาน อุ๊ยทำไมกลับหัว อุ๊ยทำไมกลับหัว
Pass.
นี่โอ้โห นี่ตอนนี้ก็เข้ามาโรงงานแล้วนะครับ นี่ ความพร้อมในการทำงาน ต้องแต่งตัวสะพายเป้ นะ นี่ ก็เดี๋ยวของช่วงเช้านี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนนะครับ ถ่ายภายในไม่ได้นะครับแล้วเดี๋ยวตอนเย็นมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับโอเคครับช่วงเช้าสวัสดีครับ มนุษย์เงินเดือน เตรียมกลับบ้าน ทำงานเรียบร้อยครับวันนี้วันศุกร์ด้วยกลับบ้าน พอรอแล้ว ครับ กลับบ้านกลับบ้าน หมดหนึ่งวัน หมดไปอีกหนึ่งวัน โอเคครับถึงรถละ โอเค นี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ไปแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกัน สวัสดีครับ กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว นะครับ ตอนนี้ <coughs> มาจาก โรงงาน ครับตอนนี้มาถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้โห โอ้โห นี่ บรรยากาศดีนะครับ โดยรอบ เปิดไฟไว้รอ มาตรวจบ้านหน่อยนะครับหลังจากเลิกงาน นี่ ตอนนี้ เดี๋ยวนะเอาไปใช้ก่อน นี่ ตอนนี้ห้องน้ำทำไปแล้วนะครับนี่ ห้องน้ำทำแล้วเหลือพื้นยังไม่เสร็จนะครับ นี่ห้องนี้เสร็จแล้ว บรรยากาศข้างหลัง ผมชอบมากเลยทีเนี้ย อากาศดี นี่ลองมองออกไปสวยมาก เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสระนะครับยังไม่ได้ทำเลย <laughs> ห้องนอนห้องนี้ก็ เรียบร้อยดีนะครับเหลือติดกระจกประตู ครับวันนี้ก็จะมีปูเพิ่มเติมของ ห้องครัว ห้องครัว ครัวก็ยังไม่เสร็จจะต้องเอาเพิ่ม สั่งเพิ่ม กระเบื้องนะครับ ส่วนชุดนี้กระเบื้องห้องน้ำมาแล้ว ครับ นี่มาแล้ว เดี๋ยวห้องน้ำห้องนี้ ครับนี่ด้านหน้า นะเป็นไง ว่าอากาศมันดีมากเลย บ้าน นี่ ประมาณนี้ครับในหนึ่งวัน นะของผมเนี่ยในหนึ่งวันก็คือประมาณนี้แหละเช้าตื่นมาทำงานนะครับบางวันวันไหนไม่ได้ไปทำงานก็ส่งลูกนะครับไปโรงเรียนตอนเช้า เสร็จแล้วเนี่ยก็ปุ๊บเนี่ยก็จะเลยแวะมาดูเนี่ยที่บ้าน ที่กำลังสร้างนะครับชุดนี้ แล้วก็วันไหนมาทำงานตอนเช้า ตอนเย็นก็จะ แวะมาที่เนี่ยครับที่พนัสนะครับหลังโรงเรียนพนัสพิทยาคาร อย่างเงี้ยทุกวันครับทุกวันต้องมาตรวจสอบนะครับไม่ได้เดี๋ยวช่างมั่ว <laughs> ทำให้มั่วไม่ได้นะ อย่างเงี้ย ว่ามันโอเคไหมถูกต้องไหมโอ้เสียงจักจั่นดัง ไหนไม่รู้ เสียงอยู่ไหน นะในตัวมัน อุ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่จักจั่นนะ <laughs> คลางคลก ตัว เงียบเลย โอเคในหนึ่งวันผมก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณนี้ นะครับเดี๋ยววันหลังก็จะอัปเดตให้ดูอีกนะครับเดี๋ยวมีอะไรก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือว่าวิถีชีวิต ของคนทำงานนะครับ <laughs> ก็ไม่มีอะไรดีหรอกมันบางทีมันก็สาระอะไรไม่มีหรอก นะครับก็อยาก ให้ดูให้เห็นแค่นั้นเองนะครับ โอเควันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะดึกแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะ สองทุ่มละ นะครับเดี๋ยวก็จะ ดูเสร็จก็แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับแล้วนะครับกลับบ้าน นะครับโอเควันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ